ไอ้โง่เอ๋ย เจ้ารีบนำทางไปสิ ได้โปรดปล่อยข้าไปเถอะ ไอ้สวะหุบปากซะ สำนักชิงโจวเป็นสำนักที่มีชื่อเสียง แต่ข้าไม่คิดเลยว่านักเรียนของที่นี่จะอ่อนแอขนาดนี้ ข้าได้ไปตรวจสอบมาแล้ว เจ้าเคยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับหลี่ซ่งเทียนมาก่อน ตอนนี้ไอ้ศิษย์ของจักรพรรดิหมิงนั่น มันไม่ยอมให้พวกเราเข้าไปในสำนักซางไห่เลย ถ้าอย่างนั้นก็คงต้องเรียกมันออกมาแล้วล่ะ ข้าจะทำให้เจ้าเสียใจให้ดูที่ได้เกิดมาบนโลกนี้ ข้าทำไม่ได้ ได้โปรดอย่าทำอะไรข้าเลย ดูเหมือนแกจะไม่เข้าใจสิ่งที่ข้าพูดใช่ไหม ได้ ถ้างั้นข้าจะตัดแขนของเจ้าข้างหนึ่งก่อนแล้วกัน หยุดซะ แล้วแกเป็นใครกันฟะ ข้าก็คือพระเอกยังไงล่ะ อ๋อ ที่แท้ก็เป็นเจ้า ข้าคิดว่าเจ้าจะไม่กล้าออกมาจากสำนักซางไห่ซะอีก หลี่ซ่งเทียน ซื่อทูโม่กำลังลงไปปราบวิญญาณร้ายของภูเขาเทพโลหิตอยู่ อาจารย์เหวินเองก็ไม่อยู่ เจ้าไม่สามารถเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้หรอกนะ ยังไงก็ตาม เขาได้ออกคำสั่ง ใครก็ตามที่สามารถสังหารเจ้าได้ จะได้กลายเป็นศิษย์สายตรงของเขา สิ่งนี้ได้ดึงดูดความสนใจของหลายๆ คน การได้เป็นศิษย์ของซื่อถูโม่ก็หมายถึงการได้เข้าไปในพระราชวังซื่อถู ซึ่งหลายตระกูลเองก็เป็นที่สนใจเช่นกัน หา เจ้ามองข้าทำไมกัน หลี่ซ่งเทียน ข้าอยากจะแข่งขันกับเจ้า เจ้ากล้าไหม แข่งขัน ทำไม หรือว่าเจ้าไม่กล้า ข้าได้ยินมาว่าเจ้าสามารถเอาชนะซื่อถูกวนได้ แต่ไม่คิดว่าจะขี้อายขนาดนี้ อัจฉริยะบ้าบออะไรกัน ข้าว่าเจ้ามันก็แค่ขยะเท่านั้นแหละ ซ่งเทียน มันกำลังหลอกทำให้เจ้าโกรธ เจ้าไม่ได้ไปหลงกลมันหรอกนะ ตราบใดที่ยังมีอาจารย์เหวินอยู่ในสำนักชิงโจว พวกเขาก็ไม่กล้าหรอก ไอ้หมอนี่มีชื่อว่าเฟิงหยุน เขาสามารถเอาชนะคนที่อยู่ในอาณาจักรไคหยวนได้ แถมยังมีการบ่มเพาะที่สูงกว่าซื่อถูกวนอีกด้วย พนันได้เลยว่าพวกเขาต้องการที่จะฆ่าเจ้าแน่นอน และเฟิงหยุนเองก็มีพี่ชายอีกด้วย เขาเป็นหนึ่งใน 100 คนที่เข้าในสำนักชิงโจว ข้าได้ยินว่าการบ่มเพาะของเขาทะลวงเข้าสู่ระดับกระจกแห่งโชคชะตาแล้ว ถ้างั้นพวกเราไปกันเถอะ หา หยุดซะ หลี่ซ่งเทียน เจ้ามันก็แค่เต่าหดหัว เจ้าไม่กล้าที่จะแข่งขันกับข้าจริงๆ งั้นเหรอ หา แล้วเจ้าเป็นใครกัน ทำไมข้าจะต้องไปแข่งกับเจ้าด้วย คุกเข่าลงซะแล้วข้าจะให้อภัยเจ้า เจ้า หลี่ซ่งเทียน ถ้าเจ้าไม่กล้า ถ้างั้นข้าจะสังหารไอ้อ้วนนี่ซะ